ไปไปยาถึงจะบอกว่าเออคนกล้ามันเกมก็พุดอยู่เอาไม้อะปลา
เดี๋ยวคือไม่ได้แต่แต่ต้นเดี๋ยวต้องเอาออกมา
ก็เพื่อนก็ก็ไม่
ไม่ไปหลายวันแล้วนะที่ทำงานเนาะ เดี๋ยวนี้วันนี้โอกาส
ไอ้เนี่ยเลยที่คิดไว้ที่ยุดแล้ว มาเป็นที่ต้น พอดีพอประมาณ ถ้าอยากไม่มันขึ้นหายแต่เราเรารักได้เราอยาก
แต่ยูบอกก็ทำป่าปลามันเลือดน้อย
มันเลือดน้อย เรื่องเรื่องเรื่องอะไรต้องไป ได้ ซึ่งเห็นเพื่อนว่าเป็นในตอนกี่มู่ก็เพิ่งรู้จักนี่
บอกว่าเริ่มดังอะก็เริ่มพูดเลยปลูกไว้ข้างห้องน้ำนี่ก็
นั่นนี่เด็กกินแต่เด็กพูดมากนี่ จักทำทำตังไว้ ตกลงตัวเล็กนี่ไม่ใหญ่เยี่ยม
พูดแต่แล้วมามันไปหลายปีเลย แต่บอลก็ไปเก็บทิ้งไอ้บอลโม่สุดไป
ตอมกี่มู่ค่ะ
ซึ่งเอามาทำปืนมั้งอะ
เอามาถึงการ ตัดทำไอ เราเอามาถึงเราตัดตัดเสร็จแล้วก็เอามา เทียบโยด
อืม
เสียบโยดแล้วต่อลงทุ่งอ่ะ
ยอดที่เชียบนี่เป็นเป็นทำพันธุ์ไหนอะ
ไอ้นี่ก็เป็นตัวไปค่ะเป็นถอมก็ถมตัวไปก็อยากถม มันมันนั่งไล่พันมันมีการแดงมีใบไผ่มี ก้องไอการลั่งเคี้ยวอะไรแบบนี้
อืม เป็นไงบ้างกับตลาดตอบรับช่วงนี้
กาตอนนี้ก็ตลาดตอบรับดีมากค่ะ
ค่าจำนวนมากเลยใช่ไหม
ก็จำนวนมาก
มองว่าอนาคตตลาดเป็นปื้มกับเรื่องทอมนี้
มองว่าตลาดน่าจะไปไกลค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เขาก็มี โรงงานขึ้นมาเลย
ก้อนแรกเราจะพอเป็นตอนเราเรา รัดพอมาเล็ดได้ก่อนใช่ไหม
ฮัดค่ะ
ปันปื้มกับพอมาเล็ดนี้
พอเมล็ดนี่ ยากค่ะ
ได้
ยากมากค่ะ เพราะว่ามันขึ้นเร็วกว่ามันยังตายมันยัง
ซึ่งการพอตอนการเทียบยอดนี่เรา เราคาดแค่ไหนมั้งอะมองในอนาคตต้นพันธุ์พวกนี้
ต้องคาดตอนพันค่ะ
อืมก็ต้องใช้ตอนตอนที่มุ่งใช่ไหม
ใช่ตอนกี่โมง
คุณบัตรมันปื้มบ้างอะตอนที่มุ่ง
มัน มันมันตัวไปแบบว่ามันเป็นข้อง เราอยากเป็นข้องธรรมชาติมันเกิดธรรมชาติ
ส่วนว่าอย่าง
มันทน
เป็นโตเร็ว
มันโตเร็วอันนี้มันโตเร็ว ถ้าพูดว่าเราใช้ตอนถม บ้านเราหรือกับถมขี้มูถมขี้มูเร็วว่า
ที่เขาถือปลูกสักกี่เดือนอะไรก็เก็บ
ประมาณหกเดือนค่ะประมาณหกเดือนเก็บได้ค่ะ
อืม ตอนนี้รายได้มาบ้างกับตรงไหนอันมาปอทอมนี้
ค่ะใช้ได้ค่ะ
ทักเส้นได้ไหมต่อเดือน
น่าจะได้ค่ะ